สวัสดีสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ เนื่องจากป๊าป๊าติด ธุระ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับเด็กว่าทำให้น้องทำไมล่ะ พี่ตังอ่ะโอ้ โอ้ก็จะวิ่งอ่ะป๊าป๊ารถมารับโอ้ได้แล้วล่ะ <laughs> เอาตาตารถไปไหนอะลูกไม่มีรถเลย ดูสิส่องดูดิ รถหายไปไหนวะ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลย ไอเด็กอ้วน จะมีใครคิดถึงเด็กอ้วนบ้างไหมเนี่ย ฮะ โอ้ครับรถไม่อยู่แล้วครับลูกตาตาไปไหนไม่รู้ อยู่หน้าบ้านเปล่าไปดูดิ โอ้วันนี้มืดจัง ฝนจะตกหรือเปล่านะวันนี้นะ โอ้ก็อยากขี่รถละป๊าป๊าทำไมไม่เอารถมารับโอ้ล่ะโอ้พี่แว่นกินอะไรล่ะ ไหนพี่ตังไปแล้ว ตังตังไปแล้วกองทรายหนูจะหมดแล้วเนี่ยตาตาเอาไปก่อกำแพงหมดแล้ว ใครเผาอะไรวะเป็นเหม็นๆนะ กองทรายโอ้ไปไหนหมดล่ะป๊าป๊าล่ะโอ้ ตาตาเอาไปก่อกำแพง กำแพงบ้านแล้วก็เอาไปปูกระเบื้องในบ้านนะครับกองทราย เด็กน้อยหายไปแล้วเหลือนิดเดียวเองล่ะ แล้วโอ้จะเอาอะไรมาซ่อนได้ยังไงเราแบบนี้แล้วโอ้หนีดีกว่าเราไปรอรับตาตาดีกว่า ไปละไอ้วันเอ้ยปะปะลูกปะ ไปรอรับตาตาดีกว่า โหวิ่งแซงเลย ติดภารกิจหลายวันนะครับไม่ได้อยู่บ้านเลยไม่ได้อัดคลิปเลย ไปแล้ว นั่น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  โอ้ยพี่ตังก็ทำน้องแรงเกินไปแล้วนะ อ้วนมันก็จะแรงที่ละอ้วน โอ้ก็เลิกเล่นแล้วโอ้ก็จะมาเป่าพัดลมละ โอ้รำคาญพี่ตังกับพี่ตังใช้เสียงดังเกินไป <laughs> มาอ้วน มาอ้วนมาอ้วนมาอ้วนนะมาอ้วนนะทำไมยิ้มหวานดังเลยเนี่ย <laughs> พอแล้ว เลิกเล่นได้แล้วเฮ้ยกินอะไรอ่ะ ได้อะไรมาโอ้กินไปมั่วเว้ยพี่แว่นเนี่ยเอาออกมา เอาออกมา อยู่ไหนล่ะอย่ากิน โอ้ เอาแว่นนี่ไม่ได้เรื่องเลยล่ะ โอ้ไปดูแม่ดีกว่าแม่ทำอะไรกินเหรอแม่จ๋า แม่จ๋าทำอะไรกินเหรอแม่จ๋าล่ะ เอา
อัดคลิปอยู่
อัดคลิปดิกินอะไรทำอะไรกินโอ้จะผัดบวบเหรอ ผัดบวบใส่ไข่ เป็นตะแสบแท้บวบคือเป็นตะแก่แท้ หือ ใครมาล่ะ ไม่เห็นมีใครมาเลย แม่นน่ะบ่เห็นผู้ใดมาจักคนน่ะมันแล่นไปเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้ล่ะปะโอ้ล่ะ แม่นน่ะงงกับมันน่ะ เอ้า แม่นแต่มันนอนตากพัดลมดีกว่านะแม่นบ่สนใจผู้ใดทั้งนั้นแหละ
โอ้ยอย่าทิ้งตัวแรงขนาดนั้น
ข้อศอกจะเป็นข้อศอกหมานะลูก
โอ้พี่ว่าเหรอมานั่งแทนที่โอ้ได้ยังไงล่ะโอ้
โอ้จะสิงพัดลมเหรอบัดนี้ยาย
โอ้ก็อยากเป่าด้วยอุ้ยอุ้ยมันจะหันใส่หน้าเจ้าของ
แม่นนี้เลยเว้ยเอ้าน้ำหนูหมดแล้วลูก
เดี๋ยวเอามาให้ ก็สิเป่าโพดเป่าโพยเนาะ
ก็สิจ้องคักจ้องแน่แต่พัดลมก็ได้ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์พี่ตัง พี่ตัง พี่ตังเป็นคนสวยหรือเปล่า ไหนมาบอกมันต่างกันตังเป็นคนงามอยู่แล้วแหละ งามแบบเก่าๆอ่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้จะไปไหนไปดิก ไปไหนลูก ดิกก็สิไปหานอนนะโอ้ยอย่าชิมาเอิ้นดิกหลายอะดิกไม่อยากเว้านำป้าป้าหรอก <laughs> ขั้นเขียวขั้นเขียวคนสวยขั้นเขียวตาสวยๆตาสวยๆแม่นทำไมไม่ไปเป่าพัดลมล่ะ แม่นนะมากๆอะว่าโอ้มันนอนเฝ้าโพด รถตาตาหรือเปล่า
เออไม่ใช่อ่ะตาตาวันนี้เอารถไปคนละคันเลย หืม ฮะ คันนี้เหรอ คันนี้มีน้ำมันเหรอ คันนี้ อ๋อคันที่เอาไปเมื่อเช้ามีสิฉันเพิ่งเติม โอ้ก็มารอตาตาเหรอโอ้ ทำไมตาตาไม่มาสักทีอ่ะอุ้ย
หน้าอ้อเป็นมงกุฎเหรอลูก
ก็เป็นมงกุฎลูกหัวใจอ่ะโอ้ ไม่รู้เรื่องเลยไหนดูหูเลย ดูหูมัน
จะอาดหรือยัง หูจะอาดหรือยัง
ไม่ใช่รถตาตาเด้อเสียงนี้
เอาใช่จริงๆด้วย มาเอาแม่ <laughs> มาเอาแม่ เร็ว
โย่โย่
กันเลย ใครดีมารับตาตาดิ แหมมึงนะบอกอ้วนนะ โอ้ยก็อย่าเพิ่งขึ้นนะเถอะ โอ้ยเจ้าเป็นยังเป็นหุ่มอยู่บัดนี้เอา เอาเอา ตังตังหาทางเขาว่าได้นะมูละ <laughs> พี่ตังจะเข้าทางไหนอะ ฮะ โอ้ยแว่นเลยจะขึ้นรถระบาดนี้ แม่นแม่จะขี่รถเลยแหละ โอ้ยอย่าทำให้น้องที่ล่ะ พี่ตังอย่าทำให้น้องลูกไปไปเดินไปไปไปเขาได้ตับมาเขาได้อะไรมาไปดูดิได้ปิ้งไก่มาเปล่า ไปดูดิ <laughs> ตังอย่าไปทำให้น้อง โอ้ยโอ้ยเป็นหุ่มอยู่แบบนี้ไม่แน่ได้ โอ้ย อดิกกะดีก็ได้ อดิกกะดี ของแข้งของขาดีขนาด อ่ะบอกอ้วนเดินไปนู่นแหละอ้วนมีอะไร โอ้มีมะพร้าว ทำไมชอบมาต้นมะม่วงจังเลย เมื่อเช้าโอ้ก็จับหนูได้ตัวหนึ่งละ พี่ตังมานั่งเป่าพัดลมละ มีอะไรให้โอ้กินบ้างล่ะ โอ้ย
โอ้จะกินอะไรครับ
โอ้ย
กินแกงผักอีหุ่มอ่ะ
กินแกงผักอีหุ่ม โอ้ก็จะกินแกงผักอีหุ่มเหรอ
น้ำเบาๆน้ำเลยมือเดียว
ผักอีหุ่มคืออย่างมันว่านี้ดอกว่าหูจักผักอีหุ่มมันว่า นี่เหรอเว้ย ฟังจากชื่อแล้วมันก็ไม่น่าอร่อยแล้วโอ้ก็ต้องไปดีกว่าละ อาแว่นจะกินนี่บอกแกงผักอีหุ่ม อาแว่นแว่นว่าหูจักดอกแกงผักอีหุ่มคืออหยัง หืม เอาน้ำเบิดเดี๋ยวเติมน้ำให้ค่ะ โอ้ยก็สิชิงพัดลมเดี๋ยวนี้